สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้ก็จะมาบอกเล่า 90 เราจะมาพูดถึงดาว3ดวง อันมีดาวเสาร์ดาวราหูและดาวเกตที่จะมามีความเกี่ยวข้องกันโดยเกิดการเป็นโยกเกณฑ์และเล็งกัน คือดาวเสาร์และดาวราหูจะโยกถึงกัน ส่วนดาวเกตจะตีโกนกับดาวราหูและเล็งกับดาวเสาร์ นี่คือรูปดาวที่จะมาส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศี โดยดาวทั้ง3ดวงนี้มีดาวเสาร์และดาวราหูเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ โดยมีดาวเกตเป็นดาวที่จะส่งกำลังให้ดาวเสาร์และดาวราหู เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวข้องกันเป็นลูกโซ่ อันเนื่องจากเกิดเกณฑ์โยกและเล็งต่อกัน ซึ่งจะส่งผลต่อชาวลัคนา 12 ราศีอย่างไรนั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังต่อไปครับ เราก็จะมาที่ชาวลัคนาราศีกรกฎ เรื่องราวที่จะส่งผลต่อชาวราศีกรกฎก็คือ เรื่องของทรัพย์สินเงินทอง การทำมาหาได้ จากเรื่องที่ไม่ถูกต้องทางศีลธรรม หรือจากธุรกิจสีเทาหรือจากการทุจริตต่างๆ ที่มักจะมีส่วนที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรียกว่านอกเหตุเหนือผล อาทิเช่น เรื่องของเงินหลวง เงินภาษี เงินวัด เงินมูลนิธิ หรือเงินบริจาคจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนานั้นๆ เช่น เงินฌาปนกิจ ทรัพย์สินที่เบียดบังเอามาจากคนตาย สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ ถ้าท่านชาวราศีกรกฎเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง มีผลได้ผลเสียในกิจกรรมนั้น ก็พึงรู้ไว้เลยว่าผลร้ายก็จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอน ไม่วันนี้ก็วันหน้า ฉะนั้นก็ขอแนะนำว่าอย่าได้ให้ความอยากความโลภเข้ามาบังจิตใจ เลี่ยงได้เลี่ยง หลบได้หลบ เว้นไว้แต่บางท่านอาจจะได้แค่รู้แค่เห็น ก็จงหลีกห่างอย่านำตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องเด็ดขาด และถ้าท่านชาวราศีกรกฎท่านใดในหลายปีที่ผ่านมา ได้กระทำเรื่องดังกล่าวที่ว่านี้ไปแล้ว ท่านก็เตรียมตัวรับผลที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้เลย นับจากเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป กลับกัน ถ้าท่านชาวราศีกรกฎท่านใด เป็นคนมุ่งในกุศลธรรม กุศลจิตอันดี กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง ท่านก็จะรับผลดีอันเป็นทวีคูณ ท่านพึงแน่ใจได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ ชาวช่องโบราณจารย์ ก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ